สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้ว
พอดีนะ
วิดีโอนี้นะคะ พวกเราก็ยังอยู่ที่ฮังการีที่เมืองบูดาเปสต์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของฮังการี หลังจากที่ถึงที่พักแล้วนะคะ ค่ำๆพวกเราก็เดินออกมาสำรวจเมืองบูดาเปสต์ซึ่งเป็นช่วงประมาณหกโมงเย็นนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง ถ้าเทียบกับ สองประเทศที่ผ่านมา พวกเราก็เดินชิลๆ อากาศที่นี่ก็ไม่หนาวมาก คือหนาวพอดีนะคะ แล้วก็แสงสีตอนกลางคืนก็สวยงาม รถราก็ค่อยๆ ค่อนข้างเยอะ ถ้าที่นี่เทียบกับอีกสองที่ที่ผ่านมา เทียบกับออสเตรียแล้วก็เช็กนะคะ ผู้คนก็จะเยอะแล้วก็ร้านรวงนี้ก็จะค่อนข้างเปิดดึกหน่อย หกโมงทุ่มหนึ่งก็ยังไม่ปิด พวกเราก็เดินมาแล้วก็มาเจอร้านเบเกอรี่นะคะ ก็เลยลองเลือกซื้อดูน่ากินทั้งนั้น ร้านนี้จะเป็นร้านเบเกอรี่ของคนตุรกีนะคะ ซึ่งที่เอ่อฮังการีก็จะมี เอ่อ เอ่อ ต่างชาติเข้ามาอาศัยอยู่นะคะ ก็จะมีตุรกีด้วย แล้วก็ต่อมาพวกเราก็มาลองชิมร้านอาหารขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ เราก็เจอคนเยอะมากๆ มีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆ ชาวต่างชาติหลากหลาย พวกเราก็เดินแล้วก็นั่งรอออเดอร์นะคะ เมนูอาหารก็จะมีกูลาช แล้วก็มีเหมือน เอ่อ แกงเหมือนก๋วยเตี๋ยวนิดนึง สามเมนูที่พวกเราสั่งมา อันนี้ก็จะเป็นกูชลาดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนแกงจืดหรือว่าก๋วยเตี๋ยว จากนั้นพวกเราก็ได้เวลากลับที่พักก่อน ก่อนกลับก็แวะที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต ก็ได้ของมาหลายอย่างไปสำรวจร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ฮังการีกัน ก็จะมีเครื่องดื่มมีทั้งแบบ sparkling แล้วก็แบบธรรมดานะคะ ผักผลไม้ ผักผลไม้ก็ ราคาไม่แพงมาก ส่วน เอ่อ พวกหอมกระเทียมหรือว่าผัก ผักของยุโรปค่อนข้างจะแพงนะคะ เหมือนเขาจะไม่ค่อยปลูกกันหรือเปล่า ส่วนใหญ่เขาจะกินเป็นเนื้อ เนื้อซะเยอะ เนื้อสัตว์มันฝรั่ง ผักนี่ก็จะแพงนิดนึง สำรวจไปเรื่อยๆนะคะ พวกเรามองเห็นเจมี่โอลิเวอร์รีสอร์ทด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์ใจกลางเมืองบูดาเปสต์ ยามค่ำคืนสวยงามมาก สีทองสดใส อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางที่พวกเราเดินกลับที่พักนะคะ แล้วก็ก็จะมี เอ่อ จักรยานสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้ใช้บริการ ซึ่งก็จะมีทุกที่นะคะของยุโรป อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์หรือพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ที่เปิดให้เข้าชมนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นวันถัดไป อันนี้ก็คือเป็นของที่เราช้อปปิ้งได้มาราคาทั้งหมด ห้าร้อย บาท ก็คือตอนเช้าๆก็จะเห็นทหารไม่รู้มาทำอะไรกันเยอะมาก น่าจะมี strike หรือประท้วงอะไรสักอย่าง อันนี้จะเป็นตำรวจของฮังการีนะคะ กำลัง survey รอสถานการณ์อะไรสักอย่าง พวกเราก็ไม่รู้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย